คำพูดอำลาของคอนเตกินใจหรือยังไงไม่รู้จู่ๆสโมสรก็รับคำด่าไปแทน ภายหลังจากที่ไก่เดือยทองท็อตแนม ฮ็อทสเปอร์สโมสรแกร่งแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษยืนยันแยกทางกับอันโตนิโอคอนเตกุนซือชาวอิตาเลียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยความเห็นชอบของทั้งสองฝ่ายไปเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาอันโตนิโอคอนเตผู้เป็นอดีตกุนซือก็ออกมาเปิดใจผ่านสื่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยเจ้าตัวออกมาขอบคุณแฟนบอลทุกคนที่สนับสนุนและชื่นชมกันมาตลอดและขอให้พวกเจอกับสิ่งดีๆในอนาคตต่อไป ฟุตบอลคือความหลงใหลผมอยากจะขอบคุณทุกคนที่สเปอร์อย่างสุดซึ้งที่ชื่นชมและแบ่งปันความหลงใหลและวิถีชีวิตที่เข้มข้นของฉันในฐานะโค้ชความคิดพิเศษสำหรับแฟนๆที่แสดงการสนับสนุนและชื่นชมผมเสมอมามันน่าจดจำที่ได้ยินพวกเขาร้องเพลงชื่อของผมการเดินทางร่วมกันของเราสิ้นสุดลงแล้วขอให้พวกคุณพบกับสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับอนาคต อย่างไรก็ตามหลังโพสต์นี้ออกสู่สายตาชาวโลกแฟนบอลสเปอร์หลายคนก็พร้อมใจกันด่าแดเนียลเลวีประธานใหญ่ของไก่เดือยทองที่ไล่กุนซือรายนี้ออกจากสนามซึ่งบางคนก็บอกว่าสิ่งที่คอนเตเคยพูดหลังจบเกมเสมอเซาท์แฮมป์ตันสามต่อสามก่อนฟีฟ่าเดย์เดือนนี้คือเรื่องจริง และสโมสรรับไม่ได้จึงจำใจไล่ออกบางก็บอกว่าคอนเตไม่ผิดและสโมสรเป็นคนที่ทำให้คอนเตล้มเหลวต่างหาก